สวัสดีครับผมทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับวันนี้นะครับมาไขข้อข้องใจที่ลูกจ้างนายจ้างหลายคนมีปัญหาคาราคาซังกันมาเยอะครับเป็นปัญหาที่คนเข้ามาถามที่ทนายคู่ใจบ่อยมากครับเป็นปัญหาที่ว่า โพสต์บ่นเจ้านายถึงขั้นไล่ออกได้จริงๆหรือเปล่าเรื่องนี้นะครับทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้ออกมาชี้แจงแล้วนะครับผมจะเล่าและอธิบายให้ฟังสั้นๆเลยนะครับว่าเพราะอะไรยังไงบ้างก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการโพสต์บ่นนายจ้างไม่ใช่ความผิดเสมอไป แต่จะผิดหรือไม่ผิดขึ้นอยู่กับข้อความและเจตนาที่อยู่เบื้องหลังถ้าแค่โพสต์บ่นทั่วไปเช่นบ่นว่าเหนื่อยจังงานเยอะจังเจ้านายไม่เข้าใจใช้ถ้อยคำไม่สุภาพแต่ก็ไม่ได้ดูหมิ่นหรือเหยียดหยามไม่ได้มีการระบุชื่อชัดเจนหรือไม่ได้ทำให้ชื่อเสียงบริษัทเสียหาย แบบนี้นายจ้างจะเลิกจ้างเนี่ยก็ต้องจ่ายค่าชดเชยถือเป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมเพราะไม่เข้าข่ายความผิดร้ายแรงตามกฎหมายถ้าเกิดว่าเคยตักเตือนมาก่อนถ้าไม่เคยตักเตือนมาก่อนนะแล้วเลิกจ้างอันนี้นายจ้างต้องจ่ายค่าชดเชยแต่ที่เขาโดนไล่ออกกันจนกระทั่งสู้กันไปถึงศาลฎีกาแล้วแล้วศาลฎีกาแผนกคดีแรงงานเนี่ยเขาให้ลูกจ้างแพ้เนี่ยเป็นกรณีว่าลูกจ้างไปหมิ่นประมาทนายจ้างหรือบริษัทของนายจ้างทำให้บริษัทของนายจ้างเสื่อมเสียชื่อเสียงอย่างร้ายแรงโดยการโพสต์เข้าไปในโซเชียลมีเดียนี่แหละครับที่เจอกันเยอะถ้าเป็นกรณีนี้เนี่ยนายจ้างสามารถเลิกจ้างลูกจ้างได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยสักบาทต้องระวังเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกจ้างทุกคนต้องระวังเรื่องการโพสต์ลงโซเชียลมีเดียคุณอาจจะมีสิทธิ์ในการโพสต์แต่ถ้าการโพสต์ตัวนั้นทำให้นายจ้างหรือบริษัทเสียหายคุณก็ต้องรับผิดชอบในคดีความที่จะตามมาซึ่งรวมถึงการเลิกจ้างกระทันหันด้วยนะครับการเลิกจ้างที่ว่าเนี่ยหมายถึงการไล่ออกนะครับโดยที่ไม่ได้ตังค์นะไม่ได้จ่ายค่าชดเชยเพราะงั้นเราจะต้องระมัดระวังไว้สำหรับใครนะครับที่ โพสต์โซเชียลมีเดียแล้วนายจ้างเขาเลิกจ้างนะฮะก็ต้องไปย้อนดูตัวเราเองว่าเราโพสต์คำว่าอะไรทำไมนายจ้างถึงไม่สบายใจแม้เนื้อหาที่โพสต์ จะไม่ได้ระบุนายจ้างชัดเจนแต่เราลงโปรไฟล์เอาไว้ว่าเราทำงานที่นี่คนก็สามารถเข้าใจได้ว่าหมายถึงบริษัทชื่ออะไรนายจ้างชื่ออะไรเหมือนกันวันนี้ครับมีเรื่องดีๆมาฝากกันนะครับถ้าคุณกำลังมองหากล่องผลิตภัณฑ์โรงงานผลิตกล่องอยู่นะครับเพื่อทำแบรนด์ของคุณเองผมขอแนะนำนี่เลยครับบริษัทกล่องดวงใจตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีงานดีมีมาตรฐานบริการครบถ้วนที่สำคัญคือออกแบบกล่องได้ใหม่แก้ไขฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของออนไลน์หรือธุรกิจที่ต้องใช้กล่องจำนวนมากติดต่อกล่องดวงใจดูนะครับกล่องที่ผมเอามาให้ดูวันนี้มีหลากหลายหลากหลายสไตล์ด้วยนะครับมาจากที่นี่ที่สำคัญโรงงานนี้คนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่ใช่โรงงานจากประเทศอื่นไม่ใช่โรงงานจีนและพิเศษสุดๆนะครับถ้าบอกว่ามาจากการแนะนำของทนายคู่ใจรับไปเลยส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับกล่องเรามีเยอะนะครับดูได้เลยนะฮะ